สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ มองโลกแบบวิกรมวันนี้อยากจะไปมองเรื่องของ ที่เรียกว่ายิ่งกว่าใกล้ตัวของเรานะครับก็คือเรื่องโรคขี้ลืม หรือถ้าเกิดว่าจะเรียกเป็นภาษาอังกฤษก็คงจะอัลไซเมอร์ ที่จริง วันนี้โรคอันนี้มันเป็นธรรมชาตินะครับมันไม่ได้เป็นเพราะว่าใครนั้นไม่เป็นกับเป็น คนที่เป็นนั้นก็ต้องยอมรับครับว่า มันเป็นเรื่องของสุขภาพถ้าเกิดว่าเรารู้จักทาน เรารู้จักออกกำลังกายแล้วรู้จักหาหมอที่ถูกต้อง แล้วก็รู้จักคิด ในสิ่งที่บวก ร่างกายเราก็ยังสามารถที่จะรักษาความเข้มแข็งแข็งแรง ได้ยาวขึ้น แต่สิ่งหนึ่งซึ่งถือว่าเรารักษาไม่ได้เลยนั่นก็คือเรื่องของอายุที่มันมากขึ้นก็เรียกว่าความชราภาพนั่นเอง หลายๆคนนั้นอาจจะเกิดความรู้สึกโมโหตัวเอง ว่าเอ๊ะทำไมฉันวันนี้ ไม่ได้ดีไม่ได้แจ๋วเหมือนเมื่อก่อน อันนั้นก็เป็นเพราะว่าเราเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง ของร่างกายแล้วล่ะครับอย่างผมเองนะครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็ทำให้ผมต้องมีปัญหาก็คือเรื่องของแว่นตานี่แหละครับ วันนี้ผมขาดแว่นตาไม่ได้เลยนะครับ ไปที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าไม่มีแว่นนั้นผมแทบจะอ่านอะไรไม่ได้เลยนั่นก็คือเป็นการสะท้อนให้เห็นแล้วครับว่า เรานั้น เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านสายตาและที่สำคัญที่สุดวันนี้การเปลี่ยนแปลงทางด้านอย่างอื่นนั้นเยอะขึ้นเลยทีเดียว เช่น เรานั้นไม่สามารถที่จะทำงานได้มากหรือทำงานได้ยาวนาน มากเช่นอดีตอีกแล้ว ผมอดีตนั้นเคยปั่นจักรยานนะครับ ตอนนั้นอายุประมาณสัก20ได้จำได้นะครับว่าผมปั่นจักรยานไปอีกเมืองหนึ่งไปกลับนะครับประมาณสัก160กว่ากิโลได้ แล้วก็ต้องขึ้นเขาลงเขาตอนนั้นผมเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยในไต้หวัน วันนั้น รู้สึกได้เลยว่าตัวเองนั้นแข็งแรงมากเหลือเกิน แต่วันนี้ผมปั่นจักรยานที่เขาใหญ่ ก็ปั่นแค่ชั่วโมงกว่าๆก็กลับมาก็ถือว่าเหนื่อยมากร่างกายต่างกันเยอะเลยทีเดียวตอนที่เราแข็งแรงที่สุดก็อายุประมาณ20เศษๆแต่สิ่งหนึ่งที่สอนให้ผมได้ปฏิบัติตนก็คือว่าทำในสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเอง อย่าไปฝืนอย่าไปบังคับตัวเอง ในเรื่องของอายุ เรื่องของสุขภาพครับการที่เรามีอายุมากขึ้น เราจะต้องยอมรับในธรรมชาติที่มีกับตัวเองเราได้อย่างไร โดยเฉพาะเรื่องของการทำงาน เรื่องของการที่เราใช้สมอง เราต้องคิดเสมอนะครับว่า สมองเรานั้น มีไว้คิดนะครับ ไม่ใช่จำ ถ้าเราคิดได้อย่างนั้นก็จะทำให้เรามีความสุขกับการใช้ชีวิตในยามที่เรามีอายุมากขึ้น เราต้องไปคุยกันคราวหน้าแล้วล่ะครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ